Apinews
สวัสดีค่ะทุกคนเชื่อว่าหลายคนน่าจะคิดถึงน้องอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เสือลิสของเราทำอะไรอยู่ เดี๋ยวรอน้องมีจังหวะว่างๆก็คงจะมาโพสต์อัปเดตกันนะคะ แต่วันนี้สิ่งที่แอดอยากจะชวนคุยก็คือ แววตาคู่นี้ล่ะค่ะ อะไรจะประทับใจขนาดนี้ไม่มีแล้วนะคะ คือเราได้เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวไปแล้วแอดก็ทำให้ดูไปแล้วเนาะเออเป็นตัวก่อนหน้านี้ไม่เออใครยังไม่ได้ดูนะคะ ไปดูได้ก็คือแบบน้องเนี่ยถูกพี่กาดเนี่ยเรียกว่าแทบจะอุ้มออกมาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับส่งเป็นอัลบั้มมา กาดก็คือจับแล้วกันอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็แต่พี่กาดนะเขาก็สุภาพกับน้องลิสนะคะ เขาบอกว่าเอิม sorry นะ Lisa อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบจังหวะนี้ไม่ได้นะอ่ะเราต้องรีบออกไปนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดๆซึ่งมันก็มีมุมทั้งคนที่แบบว่าอ๋อสงสารแฟนคลับจังเลยมารอนะคะ แต่ว่าอีกมุมนึงก็บอกอุ๊ยสบายใจจังเลย คืออย่างน้อยน้องก็ปลอดภัยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการปรับนะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าปรับอะไรอะให้แบบมาตรฐานสูงขึ้นจากสนามบินที่ฝรั่งเศสหรือเปล่า เพราะตรงนั้นค่อนข้างจะชุลมุนมากๆเลยนะคะ ซึ่งแอดต้องบอกเลยว่าไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แต่ความเป็นห่วงแฟนคลับที่เราเห็นผ่านแววตาคู่นี้ แล้วน้องเป็นคนที่แบบแสดงอารมณ์ค่อนข้างจะชัดนะ บวกกับตาโตๆแป๊วๆด้วยแล้วเนี่ย เวลาน้องคิดอะไรทำอะไรเนี่ย เราจะเห็นออกมาเลยนะคะ ว่าน้องคือแบบเป็นห่วงแฟนคลับมาก แล้วแบบเอาพูดง่ายๆว่าแววตาแบบอะไรอาวรณ์นะแบบหนูอยากคุย หนูอยากให้ลายเซ็น แต่แบบหนูทำไม่ได้จริงๆ อันนี้เหมือนเป็นแบบสิ่งที่พูดออกมาจากแววตาเลย ถึงแม้น้องจะไม่ได้พูดออกมาจากปากนะคะ แอดเชื่อเลยว่าเป็นแบบนั้นค่ะ ยิ่งเขารู้อยู่แล้วนะ น้องลิสเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าไปตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวแฟนๆจะต้องมานั่งรอ ก็เลยคงรู้สึกผิดแผนหน่อยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าดูจากภาพที่เกิดขึ้นจากคลิปตัวก่อนที่แอดทำเนี่ย เหมือนน้องไม่รู้ตัวนะคะ ว่าพี่กาดจะกันค่อนข้างจะแรงเลย มาตรการสูงขึ้นเลยนะคะ อาจจะด้วยเรื่องโควิดด้วยหรือเปล่า เพราะน้องแบบหน้าเหวออยู่เหมือนกันที่แบบแฟนๆเข้ามาถึงตัวแล้วเซ็นหน่อยนึงได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องเซ็นไม่ได้ แสดงว่าเหมือนน้องก็ไม่ได้แบบรู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยนะคะ ส่วนภาพนี้อีกอย่างที่แบบน่ารักมากๆเลยก็คือแบบมันทำให้เห็นว่าน้องลิสของเราอะตัวเล็กตัวน้อยมากเลยนะ คือหมายถึงว่าพี่กาดนะเขาเป็นแบบพี่ยักษ์ตัวเบิ้มอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าภาพเนี้ยแทบจะแบบโอบแล้วอุ้มน้องลอยไปเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความที่น้องเราก็ตัวเล็กเอวบางแบบนี้ด้วย ก็เลยสามารถแบบพาไปได้เลยนะจ๊ะ เออ ก็รีบพาออกไปค่ะในพื้นที่ที่ปลอดภัยหรือว่า พาไปให้ทันงานอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ เราก็ไม่แน่ใจสถานการณ์เหมือนกันนะ ก็มีหลายคนนะคะอาจจะมองว่าเอ๊ะสำหรับน้องเองเนี่ยดูไม่ค่อยเคลื่อนไหวหรือเปล่าอุตส่าห์ไปต่างประเทศทั้งทีนะคะแต่ว่าใจหนึ่งแอดก็กลับมองว่าเราก็ได้เห็นทุกย่างก้าวของน้องอยู่นาเพราะว่ามีแฟนแคมนะคะคอยถ่ายมาให้ก็ต้องขอบคุณมากเลยอันนี้เป็นพลังหลักในแต่ละประเทศเลยนะคะที่เขาเรียกว่าเป็นหูเป็นตาแทนแฟนๆค่ะแล้วก็ช่วยกระเพื่อมโซเชียลนะคะให้น้องเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีชื่อเสียงมากๆสม่ำเสมอมาอย่างยาวนานแบบนี้ได้ด้วยเพราะว่าน้องลิสก็ไม่ได้ออกงานอะไรบ่อยๆนะคะซึ่งแอดก็จะบอกว่าเราก็ได้เห็นหลากหลายคลิปในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็น มีแฟนๆไปรอหน้าโรงแรมไปรอตอนน้องขึ้นรถก็ต้องบอกว่าพี่เบิ้มหุ่นเท่าเดอะร็อกสองคนของเราเนี่ยนะคะก็คือว่าก็เอาอยู่ก็คือดูแลน้องเป็นอย่างดีเลยซึ่งตอนนี้ยิ่งน้องดังขนาดนี้นะคะกาดก็ต้องแบบว่าเข้มขึ้นมากๆเลยนะ ซึ่งอีกภาพความน่ารักก็คือจะเห็นว่าน้องลิสของเราเนี่ยเอ่มต้องรีบเดินแบบเล็งๆๆเหมือนกันนะคะซึ่งจริงๆน้องเรานี่ก็ขายาวพอตัวแล้วนะแต่ว่าพอเจอพี่บอดี้การ์ดเดอะล็อกเข้าไปนะคะพี่เขาก้าวหนึ่งเนี่ยเท่ากับน้องเราประมาณสามก้าวนะคะก็เลยได้เห็นคลิปน้องโอ้ เดินเป็นติดจรวดเลยนะคะก้าวปุ๊บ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 จังหวะไหนก้าวไม่ทันเนี่ยพี่เขาอุ้มเข้าเอวอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าอยากให้รีบไปอะนะจ๊ะก็ต้องบอกว่าคนฮอตคิวก็เยอะแฟนคลับก็แยะนะคะเขาก็ต้องดูแลน้องเป็นอย่างดีแบบนี้นะคะแล้วก็น่าจะมีการการวางแผนกันมามากพอสมควรเลยละค่ะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดจากแบรนด์ดังเนี่ยเขาจะไม่มีพลาดเลยต่างประเทศนี่ก็ไม่มีพลาดเลยทีเดียวนะคะถ้าใครได้ไปเจาะชีวิตบอดี้การ์ดก็จะเห็นว่าโอ้ทำงานยากแล้วก็ต้องเอาชีวิตเข้าแลกจริงๆแหละนะคะอ่ะวันนี้ก็มาเล่ากันค่ะได้เห็นภาพบรรยากาศน้องในหลายๆจุดในหลายๆที่แบบนี้ก็รอการเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะวัยรุ่นอย่าเพิ่งใจร้อนเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกิจกรรมน้องออกมาเรื่อยๆได้เห็นโมเมนต์ออกมาเรื่อยๆอย่างแน่นอน เพราะแอดเชื่อเลยว่าเดี๋ยวน้องลิสของเรานะคะเต้าเสือของเราต้องมาขยับ ไอ จี นะจ๊ะเพราะฉะนั้นรอไว้โดยเฉพาะเอ่อคืนนี้ค่ำคืนนี้ถ้าเป็นช่วงเวลากลางวันของน้องอีกเออไม่รู้เราจะพลาดอะไรดีๆหรือเปล่าเพราะไม่รู้ว่าน้องจะแอบมาลงอะไรอีกไหมนะคะเอาวันนี้เอามาเล่าประมาณนี้ก่อนคือแต่แอดชอบเห็นเวลาน้องอยู่นอกบ้านอยู่นอกที่ทำงานอยู่นอกประเทศแบบนี้ได้เห็นอิริยาบถต่างๆแบบนี้เพราะบางทีเราเห็นแต่ถ่ายภาพนิ่งถ่ายโปรโมทใช่ไหมมันไม่ได้โมเมนต์อ่ะมันไม่ได้อารมณ์เห็นแบบนี้ค่ะได้เห็นชีวิตชีวามากขึ้นด้วยนะจ๊ะอ่ะยังไงเดี๋ยวเอามาฝากกันก็หวังว่าน้องจะไม่เหนื่อยจนเกินไปสำหรับวันนี้นะคะทุกคนบ๊ายบายกินข้าวเย็นด้วยดูแลตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Apinews.